ไหนขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรวะเนี่ย อ่ะตรงๆเลยนะเว้ยแชทเพลงมันออกมาเยอะเพลงมันออกมา แล้วตอนสี่โมงเย็นใช่ปะพี่นี่คือ คือไม่ได้ดูเลยนะเพื่อเพื่อมาเก็บ ไว้ดูเราอะเก็บไว้ดูพร้อมกันอะว่าเนื้อหามันเป็นยังไงอะ ใช่ ดังนั้นอะดูด้วยกันนะใจเย็นนะทุกคนนะ ดูด้วยกันนะใจเย็นนะพี่ยอมอันนี้พูดก่อนเลยว่าสาบานเลยเฮียสามนิ้วเลยว่าไม่ได้ดูก่อนเลยไม่ได้ดูเลยครับดูพร้อมๆเรานี่แหละ Men in Black เหรอ ลุงแม็ก แดกเหล้า โทรศัพท์ดัง นี่ลุงแม็ก
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู เจ เค กู King of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
คนเยอะมาก คน คนเยอะมาก
เรียกมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งมาคอน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอะ
รีว่าทำกันไปเมื่อก่อนมันไม่มีใครมาแรกูมึงอยากจะส่งมึงก็ต้องบินมันไม่มีใครมาอุ้มชูเสือมันก็มีเขี้ยวแต่ไม่มีพิษเท่าเขี้ยวงูมึงอยากจะเดี่ยวมาแฟมิเลียไอสัตว์ไม่ต้องมาเสียมกูไม่ชอบพวกเอาหน้ามาวางท่าเดี๋ยวใช้ใจเงินแดงพวกกูมีเป็นล้านถ้าไม่ใช่สมชายและใช่ใครตีพวกมึงให้เสร็จให้เพื่อนหอกกูไว้ใจและเงินทุกบาทกูสุจริตมึงรอจะผิดกูต่อไป
มาจะไม่ช่วยแต่มันโนนกูเตะฟังกูทำไมมึงไม่เกะกะยิงหอยลวงพวกมึงเห็นป่ะ เอ็ม วี พี ทุกไฟพวกมึงเห็นใช่และ เจ เค ปีนี้พวกกูจะ on the top มึงไม่รู้จักก็เข้าไป search กูสูตรดำน้ำก็กูไม่ชอบมันสมองก็แต่เวเอาไปใช้มาบนหน่อยเพื่อนกูมันอีกเน่ตอนกูก็ตึงมาฉลามกูก็โหเข้ามาทางกันดีๆอย่าให้เปลี่ยนโหมดและกูไม่โกรธถึงแม้ใครจะไม่แคร์จะใช้กี่บรรลุที่กูเติมมึงไม่แลมึงบอกที่กูทำในตอนนี้มันไม่แฟร์ไอ้สัตว์และกูก็แค่และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู เจ เค กู King of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
เรียกมาให้หมดรวมมากี่แก๊งพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งกูคอน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดู
และความแข็งแกร่งกูมีอีกเพียบอ่ะเดี๋ยวกูก็เก็บไปเกลี้ยงแล้วพวกกูทำกันมาเท่าไหร่ทำได้แค่นี้อย่าเอามาเทียบมึงอยู่เงียบๆไปนั่นแหละคือดีที่สุดเพราะกูคือ เจ เอ เค มึงไม่มีทางให้หยุดไม่รู้หมัดอาวุธของชุนกูอัปเปอร์คัตมันหนักแบบคูณสองแน่นอนว่า double punch ไอ้ทางเดินกูสูงชันเป็นที่รู้จักใน จี ที เอ และเป็นราชาของสูตรดำคนเรียกพวกกูว่า เจ เค
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียซิตี้มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตนไม่พ่ายว่ะทุกสิ่งทุกอย่างพวกกูก็ทำไมมันเห็นกันได้ง่ายๆและหมดหนทางจะเอาชนะเล่นๆสกปรกกูว่าไม่ใช่ว่ะ
อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมของจักรวาลพวกเหี้ยนี่นี่เกะกะและแค่ละคายเคืองพวกกูจังว่าสมองมึงมีปัญหาจนพวกมึงอินแล้วพวกมึงหลอนนะมึงบอกกูเกาะเขาดังลองย้อนไปดูแต่แรกกูว่ามึงหอนนะไอ้สัส
และ สัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
แล้วกู เจ เค กู king of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
รีบมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งกูขอ
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ
ไอ้ต๊อดอยู่เมืองอะไรนะ ไอ้ต๊อดไอ้ต๊อดอยู่เมืองอะไรนะแฟนใช่ไหม เดี๋ยวไปเล่นแฟนกันครับผม <coughs> โอเค ไม่ได้ยิ้มไปเล่นเกมกันไม่เป็นไรเลยแต่เพลงเดือดจริงว่ะ <coughs> อ้าว เข้าไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงครับทุกคนแป๊บนึงนะพี่มีสูตรใหม่ไว้ปิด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  FiveM ปิด FiveM ใน Task Manager มันจะเข้าได้เว้ย วันนี้อยากอยู่ด้วยกันนานๆครับไม่อยากเวียนหัวครับผม แฟมใช่ปะ เฮียเพลงแม่งโหดมาก พี่ปิดแล้วนะ FiveM อะ ไม่เปิดเล่าเดี๋ยวคนทะเลาะกันพี่เอาจะโตเลยพี่ไม่ชอบเห็นคนทะเลาะกันนะครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง